เทคนิคทำเมนูอร่อยกินได้บ่อยๆ ไม่มีเบื่อ ร้านที่แข่งขันได้ดี และร้านที่มีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการทำเมนูสร้างสรรค์ มีการปรับให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ขายดีไปตลอดกาล ลองดูเมนู สิบ อันดับแรกนะครับว่าเมนูเหล่านั้นเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับ และคุณก็จะรู้จักเลยว่าลูกค้าของคุณนั้นชอบกินเมนูอะไรนะครับ เปิดเทคนิคทำเมนูอร่อยกินได้บ่อยๆ ไม่มีเบื่อ เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ร้านอาหารส่วนใหญ่ที่เขาขายดีเขามีเทคนิคอะไร การทำเมนูที่ถูกต้องนะครับ มันจะเริ่มมาจาก สาม ส่วนด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งครับ เรื่องของความหลากหลาย ร้านอื่นๆนะครับ มักที่จะมีวัตถุดิบธรรมดาทั่วๆไปครับ ไม่ว่าจะเป็นหมูสับหรือไก่ปลาหมึกกุ้งนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าเมนูยอดฮิตของร้านในปีนี้นั่นก็คือหมูกรอบนั่นเอง หรืออาจจะเป็นเนื้อดีๆ ซึ่งการทำกระเพราดีๆ หรือการทำอาหารตามสั่งสมัยนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าคนส่วนใหญ่จะพุ่งเน้นไปที่การให้คุณค่าของเมนูใหม่ๆ เพราะฉะนั้นครับยิ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนจากวัตถุดิบธรรมดากลายเป็นวัตถุดิบพิเศษแล้วเนี่ยทำให้ราคาของร้านของเราเนี่ยก็สามารถเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับ ข้อที่สอง เราจะพูดไปถึงเรื่องของเมนูที่เป็นเมนูพิเศษ เราจะเน้นไปที่ความพรีเมียมของเมนู อันดับแรกเลยครับ ร้านธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยเขาอาจจะทำได้แค่กะเพราหมูกะเพราไก่ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแปลงครับ เราลองคิดว่าเราก็มีข้าวอยู่แล้ว แต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเมนูกลายเป็นปูผัดข้าว หรืออาจจะกลายเป็นเมนูกระเพราเนื้อสไลด์ไข่ข้นครับ รับรองเลยครับว่าเมนูนี้จะเพิ่มคุณค่าให้กับร้านคุณ และทำให้ลูกค้าไม่เบื่ออย่างแน่นอนครับ ข้อที่สาม เทคนิคเรื่องของการเพิ่มประสบการณ์นั่นเองครับ เมนูที่ร้านอื่นไม่สามารถที่จะทำได้เลย ซึ่งเราครับสามารถหาวัตถุดิบที่ไม่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารตามสั่งหรือร้านกะเพราได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสามารถหาหมูตุ๋นที่พร้อมทานอยู่แล้วนำมาทำเป็นเมนูได้ หรือแม้แต่กระทั่งในชั้นวางของตัวแช่แข็ง เราจะพบว่ามีวัตถุดิบใหม่ๆหลากหลายเลยครับ ที่เราสามารถจะมาปรับเปลี่ยนทำเมนูได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากพืช หรือขาหมูเยอรมันที่เราสามารถนำมาทำเมนูพิเศษให้รองรับกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพราะปีนี้นะครับต้องบอกเลยว่าร้านที่แข่งขันได้ดี และร้านที่มีลูกค้าเยอะๆเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการทำเมนูสร้างสรรค์ มีการปรับให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากยิ่งขึ้นแล้ว ผมมีเทคนิคอีกหนึ่งข้อมาฝากกันครับ นั่นก็คือเรื่องของการตั้งชื่อเมนู ถ้าเราตั้งชื่อเมนูให้ดี รับรองว่าลูกค้าจะเข้าใจง่ายครับ เปลี่ยนจากเมนูเดิมๆครับกะเพราหมูสับทั่วๆไป กลายมาเป็นกะเพราหมูสับไฟลุก หรืออาจจะมาเป็นกะเพราหมูสับพ่นไฟ รับรองเลยว่าชื่อเมนูแบบนี้ครับจะเน้นเรื่องของการยั่วหิวทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเนี่ยพิถีพิถันในการทำเมนูให้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่ขายดีไปตลอดกาล ลองดูเมนู สิบ อันดับแรกนะครับว่าเมนูเหล่านั้นเนี่ยเป็นเมนูอะไรครับ และคุณก็จะรู้จักเลยว่าลูกค้าของคุณนั้นชอบกินเมนูอะไรนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ